70 0.81 3 นาที
อย่างนี้
ดู ที่จอ 0.75
มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาแข่งขันตกชิงหลิวนะครับ ที่อำเภอแม่สายนะครับ เหนือสุดแดนสยามนะครับบ่อเป็นตาฮักนะครับ แม่สายนะ ก็ แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ของชมรมชิงหลิวเชียงรายครั้งที่ 4 นะครับ ประจำปี 2567 นะครับ ก็วันนี้ทั้งหมดนะครับ 32 สายเบ็ดนะ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนะ ก็วันนี้ก็น้องปลานะครับ เตรียมพร้อมนะ ดูครับลอยเต็มเลยนะเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับนะ หมายนี้ก็สวยงามตามท้องเรื่องเหมือนเดิมนะครับ ก็ลุ้นกันนะครับ วันนี้ หัว 15,000 บาทนะครับนะ ลุยกันเพื่อนๆ เจ้าเต้เจ้าเต้จะจกเบอร์แล้วเนอะเจ้าเต้เอาดีๆนะเจ้าเต้ เอาเบอร์น้อยๆหน่อยเบอร์อะไรพุ่นเบอร์น้อยๆ
ลูกลาบอ่ะ ไม่นอ เบอร์6
เบอร์ 6เบอร์ 8อะไรพุ่นยังแฟนนี่ เจ้าเต้เด้งเข้ามือนี่เจ้าเต้ เอาเด้งเข้ามือ เอา ลุ้นคนเดียวกัน ดูครับหมายเลขอะไร หมายเลข 2โอเคหมายเลข 2ครับหมายเลข 2เอาละครับเพื่อนๆนะหมายเลข 2นะครับ ฝั่งนี้นะสวยงามอยู่นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ครับตรงนี้ หมายเลข 2เกือบมุมนะว้ายทำไมไม่ได้มุมวะ เฮ้ยแต่ก็พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ พอได้อยู่พอได้อยู่ มา เซตอุปกรณ์กันก่อนครับเพื่อนๆ วันนี้จับฉลากได้เบอร์ 2นะก็ ลองจากมุมนะครับ ไม่เคยมานั่งนะจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวลุ้นกันที ว่าจะเป็นอย่างไร วันนี้วางเกมไว้2ระยะคันนะครับ 4.5 กับ 2.7 นะเดี๋ยวใช้ 4.5 ไล่เป็น 3.6 เอานะระยะนี้นะ ไม่เคยมานั่งนะลองเช็คดูว่าจะเป็นอย่างไร ขึ้นชุดสายหน้ากันก่อน เซตไว้2ระยะ วันนี้ผมใช้เป็นสาย6ปอนด์นะครับ สายเมนหลัก6ปอนด์นะสาย ชิ่งหน้าก็6ปอนด์นะ อันนี้ ตะขอเดียวเกี่ยวปาก ก็ 4.5 เดี๋ยวตั้งเป็นลักษณะงาน balance แตะไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะ วันนี้ มาครั้งที่ 3 นะครั้งที่ 3วันนี้มาครั้งที่ 3ก็ทุ่นใช้เป็นทุ่นบอลลูนนะ ใช้บอลลูนเป็นสีเขียวนะครับเห็นชัดดีนะไกลๆ ครับเพื่อนๆตอนนี้เซตอุปกรณ์ไว้แล้วนะก็ 4.5 balance แตะนะส่วน 27 เซตเป็น balance เบานะครับนะ balance เบาก็ตั้ง 4 ตก 2 นะ ก็ภาคเช้าเดี๋ยว ตก 4.5 ไปก่อนนะ มาผสมเหยื่อกัน ผสมเหยื่อวันนี้มีอยู่ 2 เซตนะเป็นเซตขนมปังนะครับกับเซตเหยื่อ เหนือเมฆนะ ให้เกรดปลารวมเหนือเมฆครับ ถมเหยื่อหน่อยครึ่งกิโล เลย หัวชิชิบเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่าง1กำมือ เลย แข่งขันนะครับเร่งกลิ่นเลยนะ แดงเหนือเมฆนะ ใส่เยอะๆไปเลย ครึ่งซอง ก็ต้องเร่งกลิ่นหน่อยนะครับการแข่งขันต้องสู้กันด้วยเหยื่อด้วยนะชุดใส่หน้าและเหยื่อนะครับต้ององค์ประกอบต้อง พร้อมนะครับต้องครบนะ ทั้งเหยื่อและชุดใส่หน้านะครับไล่ให้เป็นไล่ให้ถูกก็ มีรางวัลนะ คนให้เข้ากัน ตัวนี้ตีเป็นผงนะเพื่อนนะ เป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะ ตัวปิดเกมวันนี้ก็มีอยู่2ตัวนะครับเป็นขนมปังแล้วก็ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะ ที่เป็นผงนะครับเพื่อเรียกฝูงหน่อย มันนี้อ่อยแข็งไป
แม่นว่านี่ตัวแตกอ่ะ ตัวแตกอ่ะ
ตีเป็นผงแบบนี้นะ ลองดูนะครับบี้แตกตัวแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะ โอเคตัวนี้เป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะ กลิ่นค่อนข้างแรง ตัวปิดเกม ตัวปิดเกมก็ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับตัวนี้ผสมน้ำใช้ได้เลยนะอัตราส่วน1:1นะครับเหยื่อ1น้ำ1นะ ตัวนี้ก็เป็นลักษณะงานกลูเตนผสมหัวเชื้อนะครับ ก็ ผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับกลูเตนก็ไม่มีอันตรายต่อปลานะครับเป็นแป้งชนิดหนึ่งนะที่ใช้กับ
ขออนุญาตแจ้งให้นักกีฬาทุกท่านทราบนะครับ
ขนมปัง หัวเชื้อตัวใหม่นะผสมกับตัว ชิ้นเกี่ยวไปเลยนะ ผสมน้ำใช้ได้เลย อัตราส่วน1:1นะครับก็ตัวนี้ คนเลยนะครับ ตัวเหยื่อก็จะสร้างใยขึ้นมานะให้จับตัวตะขอได้ดีขึ้น ตัวเหยื่อค่อนข้างดูดน้ำเยอะนะ เหนียวๆแบบนี้นะครับ โอเคครับประมาณแบบนี้นะ ไว้ก่อนเดี๋ยวให้เหยื่อมันเซ็ตตัวนะ ก็เหยื่ออีกตัวก็จะเป็นขนมปังนะครับนะปั่นขาวขอบนะ ชิ้นเกี่ยวก็จะเป็นขนมปังนะครับ ฉีดด้วยเขียวน้ำเมฆนะประมาณนี้ครับ2เซตนะ ประมาณนี้ครับ2เซตนี้นะเดี๋ยวรอเวลานะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ20 นาทีเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ลุยกันครับ เหยื่อแรกอ่อยก่อนนะ
20 วินาที
อ่อยก่อนครับยังไม่ใส่ชิ้นเกี่ยวนะ อ่อยสัก3เหยื่อ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เริ่มทำการแข่งขันได้ฮะขอให้ท่านนักกีฬาทุกท่านโชคดีนะครับป่าไซหลักนะครับ 0.75
อ่อยไปก่อนอ่อยไปก่อน
ขันชั่วโมงที่ 1 ครับ 0.90
อ่อยไป2เหยื่อพอครับ ตกเลย ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปครับไปเลย ไปขอมันนะมันยากแต้นะแบบตัวนั้นนะ มันเอาจนแห้งแก๊กเลยนะ
ลูกบิดเป็นตะหัก 0.81
โอ้นี่ต้องไปแล้วครับต้องไป
0.67 0.79
น้อยไปกว่าวะ น้อยหน่อย ไปก่อน
บ่อตกปลาจงเจริญ
100 โลมาถึงโดนเตะอยู่ดีอะ
เหนือเมฆฟิชชิ่ง
โดนเตะแน่นอนลุงดำ
0.93
เฮ้ยใหญ่ไปอยู่
นี่ขนาด
เกือบแล้วลุงเกือบแล้ว
JPJ เหลือเวลาอีก35 นาทีครับสำหรับชั่วโมงแรกนะฮะ ชิ่งหนึ่งตัวปลา
ไปใหญ่ครับไปใหญ่
บนปลาน้ำหนักครับ
ขึ้นไปก่อน กินล่ำตัวเนี้ย
112ครับผู้นำเปลี่ยนนะ 0.92 เอาสองมาแล้วหนึ่งตัว
ขนาดละ ขนาดละ ลามแล้ว
105ปั๊มหนักเปลี่ยน
เข้าสู่ช่วงเวลาชั่วโมงที่2นะครับ ตอนนี้ผมปรับเปลี่ยนมาตกในระยะคัน 2.7 นะครับ หาปลาขอบบ่อดูนะครับ ปลา 4.5 นะครับ ไม่เข้าไซส์เลยนะ ก็ลองหาขอบบ่อดูนะครับ ว่าจะมีปลาเข้าไซส์หรือเปล่านะ ตัวนี้ก็ยังเล็กไปนะครับ ก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ หาไซส์กันต่อไปนะครับสำหรับการแข่งขันนะ วันนี้เล่นปลาไซส์หลักที่ 0.75 นะครับ
0.86 โอ้ผู้นำแน่นอนตัวนี้ ปลาที่จะขึ้นสกอร์นะฮะต้องมี3 ขีดขึ้นไปนะฮะ
7 บาท พอกะ
0.79
มาห้าอย่างนี้จะไปเล่น75 79กัน
6 5 4 3 2 1 0หมดเวลา มีนักสักหนึ่งตัวครับแอนหนึ่งตัว
หมดเวลาครับภาคเช้านะ3 ชั่วโมงเช้าครับยังไม่มีสักช่องเลยนะ
ลุงดำหนึ่งตัว
เดี๋ยวสู้กันภาคบ่ายต่อครับ มาเพื่อนๆนะฮักบ่ายครับแก้เกมนะมา ตกในลักษณะงานไร้สารเลยนะครับไร้สารเลยนะไร้สารนะใช้เป็นทุ่นเบอร์1นะครับงาน9ข้อ4นะของแม็กฟิชชิ่งนะ ก็ไล่เบาครับเพราะว่าปลากินเบามากๆนะ พักบ่ายปรับเปลี่ยนเป็น ขนมปังนะครับนะเป็นงานขนมปังนะ ฉีดด้วยเขียวน้ำเมฆนะ เพราะว่าปลากินค่อนข้างเบานะเดี๋ยวลุ้นกันนะครับ ตะขอก็เป็น
1 นาที
0.5 นะ มา1 นาที มา ใส่เหยื่อไว้เลยครับ ก็ชิ้นเกี่ยวก็เป็นขนมปังกะโหลกนะครับ ชิ้นเล็กๆนะ ชิ้นเล็กๆ
ชั่วโมงที่4ครับ 0.80
เขียวน้ำเมฆ
โอเคโอเค
ก็วิธีจับจีบผมจับแบบง่ายๆนะเพื่อนนะ เหยื่อไว้บนมือนะ วางเหยื่อปุ๊บ กำนะครับ บีบตูดนะแต่กำติดสายนะครับด้านบนนะตรงนี้จะไม่แน่นนะ ประมาณแบบนี้ ลุ้นกันลุ้น กินค่อยๆโรยตัวลง ประมาณสักนิ้วนะ ปล่อยมันโรยตัวลงอ่ะกินตอนโรยตัว
3 นาที
ดับฟันลูกบด
0.65
อย่ามาเก่งตอนเล่นเฮียหมา ปล่อยมันโรยตัวลงอ่ะกินตอนโรยตัว มันใหญ่มากบ่เฮ้ย เห็นไปบ่ะเอาหลายรางวัลบ่ะ ตอนละ ตาย เป็นเหลือวะนะกู อีเป็นเหลือวะ เอาละบ่ะ75บ่ะ เอามาอย่างนี้ 70นะมันเตะวะ ถึงแล้วกัน
เหนือเมฆ หนึ่งตัว
อย่างนี้
ดูที่จอ
ว่าแล้ว โอ้เพื่อนๆตรงนี้ขึ้นนำครับเพื่อนๆนะเหลือเวลาอีกประมาณ50 นาทีนะครับ 75 นะครับขึ้นนำนะ
ครับเป็นตัวปลา 0.70 ตัวต่อไปครับของพระโอนะฮะ 0.78 ไม่มีอะไร
เจ็ดเจ็ดได้พี่เจ็ดได้ เจ็ดได้
พักเที่ยงกี่โมง
อ่ะบนแข่งกันนักกันหน่อย ใหญ่
เหนือเมฆครับ
ใหญ่ไง ไปเอก โอ้ยบัดถึงเตี้ย
0.86 ครับ 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลาการแข่งขันนะ มีปลา 3 ตัวนะ
หมดเวลาการแข่งขันครับเพื่อนๆนะ
ตัวแรกของน้าโอ
ตอนนี้ผมอยู่ปลาไซส์หลักนะอันดับที่3นะวันนี้มีอยู่5 ซ่องนะ
อ๋อปลามาคนละไซส์ครับไม่ต้องจับฉลากครับมาเลย
ก็ น่าจะรอดนะเพราะว่าเหลือปลาตัวเดียวนะ
อันนี้ปลาใหญ่ครับ
ลุ้น
ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่
รอดแน่นอนครับเพื่อนๆวันนี้1ซองนะครับอันดับที่ 3ปลาไซส์หลักนะ
ปลา ขำก็มาเลย
รอดตัว
มันไม่ได้เขียนไว้ใน
สรุปผลงานวันนี้นะครับเพื่อนๆนะกับการแข่งขันนะครับแมตช์ของชมรมชิงหลิวเชียงรายครั้งที่4นะครับวันนี้ผมได้ที่3ปลาไซส์หลักนะครับก็ที่1ไม่ไหวจริงๆนะครับเหลืออีกประมาณ30 นาทีสุดท้ายของการแข่งขันนะครับก็โดนไป2แข้งนะครับก็วันนี้ก็ยังพอรอดตัวนะครับที่3ปลาไซส์หลักนะก็วันนี้นะครับการแข่งขันวันนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่สนุกสนานอีกแมตช์หนึ่งนะครับวันนี้สินค้าของทางช่องทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวทุ่นนะครับแล้วก็ตัวเหยื่อนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าของเหนือเมฆฟิชชิ่งก็สามารถทักเข้ามาได้ทางข้อความเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับสินค้าพร้อมวางจำหน่ายนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันแมตช์หน้านะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าผมจะพาเพื่อนๆไปตกปลาที่ไหนนะครับวันนี้ที่1ไม่ไหวเอาที่3ปลาไส้หลักไปก่อนสวัสดีครับ